มโนฟิล์ม เฮอร์พิคเจอร์ ภูมิใจเสนอ
ยุคสมัยของอินเทอร์เน็ต และการสื่อสารที่รวดเร็ว ทำให้เกิดช่องทางในการทำธุรกิจเกิดขึ้นมากมายซึ่งประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่ง คือการหารายได้ของนักเรียนนักศึกษาสำหรับวันนี้เราจะมาขอนำเสนอช่องทาง ให้ทุกคนได้รับรู้กันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุสุมาพลศักดิ์ควาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยวรรณ กมลสารค่ะ กำลังศึกษาสาขาบรรณารักษศึกษาและภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสโรชินสุขหลวง เรียนสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดาภูเต้าค่ะ อยู่สาขาเทคโนโลยี เพื่อการศึกษาและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวีนาบัณฑิต กำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ค่ะ
ขายครีมขมิ้นค่ะ แบรนด์ปอปิว แล้วก็ครีมกันแดดค่ะ เนื้อ matte แล้วก็เนื้อ base ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับเครื่องประดับค่ะ
ก็ทำธุรกิจขายหมวกออนไลน์ค่ะ
ก็ขายครีมค่ะ ครีมสตรอเบอรี่ค่ะ
ขายสบู่สครับกาแฟค่ะ
ขายมาได้สองปีแล้วค่ะ
ก็ประมาณปีกว่าๆได้ค่ะ
ก็ขายได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ
นานแล้วค่ะ
ก็หนึ่งปีแล้วค่ะ
ค่ะ ส่วนมากใช้โทรศัพท์นะคะ ในการโพสต์ทาง Facebook ขายของค่ะ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการตกแต่งรีวิวครีมค่ะ
ก็ใช้ในการโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าค่ะ
ก็ใช้ในการขายของออนไลน์นะคะ คือใช้โทรศัพท์มือถือในการแต่งรูปรีวิวสินค้าค่ะ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการอัพรูปสินค้าลงค่ะ
ก็ใช้ในการ ตัดต่อรูปเพื่อที่จะ นำเสนอสินค้าตัวเองผ่านทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี อะค่ะ
ก็ใช้ Facebook ในการโพสต์สินค้าค่ะ โฆษณาสินค้าว่าของเรามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง
ค่ะ การขายของออนไลน์นะคะ ก็ทำให้สะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้านค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้ค่ะ มีนักเรียนนักศึกษา แล้วก็กลุ่มคนทำงานนะคะ
ก็ทำให้รวดเร็วในการขยายข้อมูล เผยแพร่เกี่ยวกับสินค้าของเราค่ะ
ก็คือทำให้เราสามารถขายของได้สะดวกรวดเร็วค่ะ แล้วก็ติดต่อสื่อสารได้ง่าย ทำให้ลูกค้าสามารถเห็นรูปแบบของสินค้าเราได้ค่ะ
ก็สะดวกรวดเร็วในการที่เราจะตอบลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถติดต่อกับ เจ้าของสินค้าที่เราสั่งซื้อกับเขามาได้ค่ะ
ก็สะดวกรวดเร็วง่ายต่อการสื่อสารค่ะ
ข้อเสียนะคะ การขายของออนไลน์ก็เสี่ยงเสี่ยงต่อการเอ่อ เวลาลูกค้าสั่งของนะคะ ก็ต้องให้ลูกค้าโอนเงินมาก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่โอนเงินมาก่อน แล้วก็ไม่ส่งของให้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราส่งของให้แล้วลูกค้าไม่โอนเงินมา แล้วก็เสี่ยงต่อการเอ่อโดนโกงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักกัน
ข้อเสียคือทำให้ลูกค้าไม่เห็นของจริงของสินค้า แล้วก็ลูกค้าไม่ได้ไซส์หรือขนาดที่ลูกค้าต้องการนะคะ
ก็มีนะคะคือลูกค้าก็อาจจะไม่มั่นใจในขนาดของสินค้าที่ ที่จะสั่งแล้วก็ ไม่กล้าที่จะสั่งสินค้าน่ะค่ะ
ข้อเสียก็จะเป็นปวดสายตาค่ะเวลาที่เรานั่งจ้องกับคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ
ข้อเสียก็เน็ตหลุดแล้วก็เน็ตช้า
ปัญหาก็จะมีประมาณว่า เราจ้องโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์เวลานานนะคะก็ทำให้ปวดตา แล้วเวลาเราตอบลูกค้า ช้านะคะ ก็ลูกค้าก็จะไปคุยกับคนอื่นไปเอ่อสอบถามสินค้ากับคนอื่นนะคะแล้วก็อาจจะพลาดตรงนี้ค่ะ
ก็มีนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตค่ะ ความล่าช้าของอินเทอร์เน็ต ความขัดข้องของอินเทอร์เน็ตทำให้เราไม่สามารถตอบลูกค้าได้ทันที่เวลาลูกค้าต้องการค่ะ
ก็คือบางครั้ง การใช้งานอินเทอร์เน็ตก็อาจจะเกิดการขัดข้องค่ะแล้วก็ทำให้ตอบลูกค้าไม่ทันก็อาจจะทำให้เสียลูกค้าได้ค่ะ
ก็มีนะคะบางครั้งก็จะเป็นแบบว่าคอมพิวเตอร์ช้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตช้าทำให้สามารถ ไม่สามารถตอบคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาได้แบบรวดเร็วอะค่ะ
ปัญหาก็บางทีก็โดนลูกค้าว่า สินค้าของเราใช้แล้วไม่ได้ผล ใช้แล้วไม่ดีค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากให้ใช้เทคโนโลยีค่ะ ให้ถูกวิธีนะคะ
เทคโนโลยีในทุกวันนี้นะคะ มันรวดเร็วแล้วก็กว้างไกลมากนะคะ เราก็ควรใช้เทคโนโลยีในด้านที่ดีแล้วก็ที่เหมาะสมค่ะ
ก็คือปัจจุบันเทคโนโลยีก็มีโปรแกรมใหม่ๆเข้ามานะคะเราก็ควรใช้เทคโนโลยีให้ถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ไม่เกิดให้เกิดผลเสียต่อตัวเอง
ก็ เทคโนโลยีสมัยนี้มันก็แบบว่าทันสมัยขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้แบบว่าสะดวกรวดเร็วในการที่เราจะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าแล้วก็เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าให้สินค้าเรามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขายดีค่ะ
ก็เทคโนโลยีนะคะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเลือกข้อดีมาใช้กันนะคะ อย่างเช่นใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ขายสินค้าโฆษณาสินค้าที่เราขายค่ะ แล้วก็จะสามารถได้ตังค์ไม่รบกวนพ่อแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าเราได้ตังค์